อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าวันนี้นะครับมาพบกันเช่นเคยนะครับห่างหายไปห่างหายนะครับไป สามสี่ วันนะครับพอดี ติดภารกิจนะครับทางบ้านนะครับก็เลยไม่ได้ทำคอนเทนต์นะครับให้แฟนๆได้ติดตามชมกันนะครับ อ่าวันนี้นะครับพอดีมีเกร็ดความรู้หนึ่งเรื่องนะครับกับการเลี้ยงแม่พันธุ์นะครับอย่างที่เราเราเลี้ยงกันอยู่นะครับอ่าเรามาพูดถึงการคัดแม่พันธุ์นะครับ อ่าการคัดแม่พันธุ์มีสองหัวข้อย่อยนะครับ การเป็นการคัดแม่พันธุ์นะครับ เพื่อจะมาเลี้ยงนะครับแล้วก็การคัดแม่พันธุ์ทิ้งนะครับด้วยปัจจัยใดบ้างเดี๋ยวเรามาพูดและสนทนากันในวันนี้นะครับอ่านะครับขอบคุณนะครับการติดตามนะครับแล้วก็คอมเมนต์ไถ่ถามเข้ามานะครับไม่ว่าจะโทรมาทางโทรศัพท์นะครับอ่าติดต่อได้นะครับอ่านะครับเข้ามาแล้วนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งสองช่องทางเช่นเดิมนะครับทาง Facebook ก็เรื่องหมูหมูfanpage นะครับทาง YouTube ก็เรื่องหมูหมูChannel นะครับอ่าวันนี้นะครับเรามาเข้าเนื้อหานะครับการพูดสนทนากันเรื่องการเลี้ยงหมูแม่พันธ์นะครับอ่าการคัดแม่สุกรนะครับไม่ว่าจะเป็นการคัดเข้าเลี้ยงหรือการคัดออกนะครับ อ่าคัดออกหรือคัดทิ้งนะครับอ่าเรามาพูดสนทนากันเลยครับ อ่านะครับการคัดแม่พันธุ์นะครับมีสองหัวข้อย่อยนะครับก็คือการคัดแม่พันธุ์เข้าเลี้ยงนะครับแล้วก็การคัดแม่สุกรทิ้งนะครับก็อย่างที่ว่าไว้นะครับการคัดสุกร เข้าเลี้ยงคืออะไรนะครับก็คือนะครับการ คัดนะครับแม่สุกรตั้งแต่ยังเป็น รุ่นลูกๆนะครับเป็นวัยเด็กนะครับ มี สิ่งใดที่ต้องคัดเป็นพิเศษบ้างนะครับปัจจัยแรกเลยนะครับเต้านมนะครับ เต้านมนะครับจะต้องมีสิบสี่เต้าบวกนะครับก็คือสิบสี่เต้าขึ้นไป นะครับและนะครับ เป็นหมูสุกรที่ สมบูรณ์พันธุ์นะครับคือสุขภาพดีร่างกายแข็งแรงนะครับขาหลังนะครับ ขาหลังสำคัญนะครับจะต้องไม่เป็นหมูที่ผิดปกตินะครับต้องเป็นขาหลังที่ แข็งแรงมั่นคงนะครับ นี่ก็คือสุกรที่ผม ได้โพสต์จำหน่ายใน Facebook นะครับเป็นสุกรสองสายแม่พันธุ์นะครับคือตัวที่เราคัดแล้วนะครับ คัดเบื้องต้นนะครับแล้วคัดเบื้องต้นนะครับ เราจะมีปัญหา ที่จะต้องคัดทิ้งนะครับคือหัวข้อย่อยอีกหนึ่งหัวข้อคือการคัดทิ้ง เราจะคัดทิ้งเมื่อไหร่ตอนไหนอ่านะครับหลังจากการคัดเข้าแล้วนะครับคัดเข้าเลี้ยงนะครับก็คือการดูเต้านมและก็ดูสุขภาพนะครับมีเต้านมที่สิบสี่เต้าขึ้นแล้วก็มีสุขภาพระบบ สมบูรณ์พันธุ์ดีนะครับแล้วก็คัดเข้า แล้วนะครับเดี๋ยวพามาดูแม่สุกรใหญ่กัน การคัดทิ้งนะครับการคัดทิ้งเราจะคัดเมื่อไหร่ นะครับ เมื่อคัดเข้าแล้วนะครับเราจะมีเหตุจำเป็นต้องคัดทิ้งเมื่อแม่สุกรนะครับ เราอาจยังมองไม่เห็นปัญหานะครับตอนที่คัดเข้าและก็หลังจากที่ เลี้ยงผสมพันธุ์จนถึงคลอดนะครับแล้วก็เลี้ยงลูก ปัญหาเหล่านั้นนะครับมันจะเกิดขึ้นภายหลังเมื่อ สิ้นสุดนะครับสิ้นสุดการ เลี้ยงลูกนะครับเราจะเห็นจุดด้อยจุดเด่นของแม่สุกรนั้นๆนะครับ เมื่อเราคัดเข้าแล้วเป็นแม่สุกรที่ขาหลังดีเต้านมดีแล้วนะครับปัญหาที่เรายังมองไม่เห็นนะครับก็คืออาทิเช่นนะครับแม่สุกรตัวนั้นนะครับคลอดง่ายหรือเปล่า น้ำนมดีไหมนะครับ ให้ลูกดกไหมนะครับเลี้ยงลูกเก่งหรือเปล่านะครับ ประมาณ สี่ถึงห้า ข้อย่อยพวกนี้นะครับ เราต้องมาย้อนมาดูแม่สุกรเรานะครับว่า แม่สุกรเราอยู่ใน พื้นที่ใดบ้างนะครับที่เราพูดถึงนะครับว่าเลี้ยงลูกดีไหมนะครับน้ำนมดีหรือเปล่าคลอดง่ายลูกดก ถ้าพวกนี้นะครับ ผ่านนะครับแม่สุกรเราก็ถือว่าเป็นแม่สุกรที่ผ่าน นะครับ แต่นะครับ คำว่าไม่ผ่านเราไม่ใช่ว่าเราจะคัดทิ้งเลยทีเดียวนะครับ การที่จะคัดทิ้งได้นะครับ อย่างน้อยๆนะครับ ความโชคดีของเขานะครับก็จะมีการ ถ้าพูดเป็นภาษา ง่ายๆก็คือการให้อภัยนะครับ ถึงแม้เขาจะมีจุดด้อยนะครับเช่นอาอาจจะให้ลูกไม่ดกนะครับน้ำนมไม่ดี แต่สิ่งนี้มันก็จะมาพร้อมกับการให้อภัย คือการให้โอกาสนะครับการให้โอกาสเขาอีกสักรอบ นะครับว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำๆอีกหรือไม่ แล้วถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำๆแล้วมันเป็นปัญหาหลัก นะครับปัญหาหลักที่ยากที่จะแก้ เราก็ควร จะคัดทิ้งนะครับเพื่ออะไร เพื่อจะได้หนึ่งนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาและเสียต้นทุนที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ อ่าอย่างที่เช่นตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมกำลังมาดู ตัวนี้นะครับ อ่า ให้ลูกก็ถือว่าใช้ได้นะครับสิบบวกนะครับให้น้ำนมดีเลี้ยงลูกเก่ง นะครับ แต่นะครับปัญหาตอนนี้ผมมาเจอว่านะครับ เขาผสมไม่ติด นะครับด้วย ปัจจัยใดก็ตามนะครับเพราะผมการผสมนี้นะครับผมก็ ใช้น้ำเชื้อเจ้าเดิมนะครับการจับสัตว์ที่แม่นยำนะครับแต่เขายังไม่ติด นี่ก็คือว่าระบบสืบพันธุ์หรือการสมบูรณ์พันธุ์ของเขา เริ่มผิดปกติแล้วนะครับ แล้วสิ่งนี้ผสมไม่ติดแล้วทำไมต้องคัดทิ้งอ่าเราก็ไม่ได้คัดทิ้งเลยทีเดียวนะครับ เขาก็มาพร้อมกับคำว่าโอกาส โอกาสสิ่งสิ่งนั้นคืออะไร ถ้า ผมเช็ครอบแล้วนะครับอ่า ผ่านรอบ เมื่อผ่านรอบไปนะครับ เป็นสัตว์ ครั้งที่หนึ่ง ก็คือไม่ติด ครั้งที่สองก็ยังไม่ติดนะครับโอกาสนั้นจะมาครั้งสุดท้ายคือครั้งที่สาม ถ้าครั้งที่สามนั้นนะครับไม่ติดอ่าจะไม่มีครั้งที่สี่นะครับ เพราะว่าเสียเวลามามากนะครับหนึ่งรอบสัตว์ยี่สิบเอ็ดวัน อ่าถ้าผ่านไปถึงสามรอบผสมสามรอบเราจะเสียอะไรบ้างนะครับหนึ่งต้นทุนการให้อาหารสูงมาก ระยะเวลาหกสิบวันคือสามรอบ สองนะครับค่าน้ำเชื้อนะครับ ไม่ได้ถูกๆค่ารถค่ารานะครับในการไปซื้อน้ำเชื้อนะครับ คือสิ่งสิ่งนี้นะครับตัวนี้นะครับรอมารอดูกันว่าวันที่ยี่สิบนี้นะครับ ถ้าเขาเป็นสัตว์อีกนะครับก็คือครั้งที่สาม ยังเป็นโอกาสของเขานะครับ ถ้าผสมไปแล้วนะครับอีกยี่สิบเอ็ดวันข้างหน้านะครับ เขา ยังติดสัตว์อยู่ก็คือผสมไม่ติด ก็คือจุดจุดนั้นจะไม่มีคำว่าโอกาสแล้วนะครับเขาจำเป็นต้องอ่า โดนปล่อยนะครับโดนคัดทิ้งนะครับ อ่าแล้วก็การ การให้คำว่าโอกาสนะครับมันก็ ติดอยู่กับหลายๆตัวนะครับอ่าอย่างตัวนี้นะครับ อ่าการให้ลูกนะครับให้ลูกดก อ่า ออกง่าย แต่นะครับติดตรงที่ปัญหาน้ำนมไม่ดี อ่าเมื่อปัญหาน้ำนมไม่ดีนะครับอย่างน้อยๆเราก็มีวิธีแก้ไขนะครับก็การป้อนนมลูกอ่าแล้วก็ผ่านไปนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าต้องเสมอไปนะครับที่เราต้องให้โอกาสนะครับ เมื่อครั้งที่หนึ่งนะครับเขาเป็นแบบนี้แล้วนะครับเราอาจจะมองไปหา ปัจจัยนะครับอื่นว่าทำไมเขาถึงน้ำนมน้อยเขาอาจจะไม่สบายหรือเปล่า อ่าเขาอาจจะ มีระบบ ร่างกายที่ไม่ค่อยแข็งแรงในช่วงนั้นหรือเปล่าเราก็ให้โอกาสเขาหนึ่งครั้งแต่ในครั้งที่สองคือคอกต่อไปนะครับ ถ้าเขายังน้ำนมไม่ดีนะครับนั่นแสดงว่าอ่า เขาเรียกว่า ดี เอ็น เอ ในตัวเขานะครับยีนเด่นในเรื่องนี้นะครับเรื่องที่ให้น้ำนมไม่ดีแปลว่าเขามีอยู่ในตัว อ่าด้วยเหตุผลนี้ต้องคัดทิ้งอย่างเดียวนะครับ เมื่อแต่ละปัจจัยนะครับการให้โอกาสไม่เหมือนกัน ตัวอย่างที่ผมว่านะครับ ค่าน้ำนมน้อยนะครับก็ลองให้โอกาสดูคอกหน้านะครับถ้าน้ำนมยังน้อยอยู่ก็คัดทิ้งซะนะครับ การผสมไม่ติดผสมไม่ติดสักสามรอบนะครับสามรอบนี้ก็หนักโขแล้วนะครับ ปัจจัยนะครับ ให้โอกาสสักสามรอบนะครับถ้าสามรอบยังไม่ผ่านคือยังไม่ติดก็ต้องคัดออกนะครับ หรือบางตัวนะครับการให้ลูกยากนะครับการเลี้ยงลูกไม่เก่งนะครับ ทับลูกตายเยอะบ้างกัดลูกบ้างอะไรอย่างนี้ก็พิจารณาเป็นข้อๆไปนะครับเมื่อเราเห็นสมควรอย่างไรว่ามันไม่คุ้มค่ากับสิ่งที่เราต้องเก็บไว้ คัดทิ้งซะนะครับไม่จำเป็นต้องห่วงนะครับเพราะว่า มันมันเสี่ยงกับการขาดทุนนะครับเพราะว่าถ้าเราเกิด ผ่านสามรอบอย่างที่ผมว่าเรื่องการผสมผสมไม่ติด สามรอบแล้วเนี่ยค่า เฉลี่ยแล้วตกตัวหนึ่งไม่ธรรมดานะครับระยะเวลาหกสิบกว่าวันแล้วก็ผสมน้ำเชื้อไปสามครั้งเนี่ย ครั้งละ สองถึงสาม หลอดนะครับไม่ธรรมดา อ่านะครับนี่ก็คือเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่เราอาจมองข้ามนะครับก็คือการคัดแม่พันธุ์นะครับไม่ว่าจะเป็นการคัดเข้าหรือการคัดออกนะครับ อ่านะครับการคัดเข้าแม่พันธุ์นะครับนะครับเราอาจจะดูแค่ปัจจัยหลักๆเช่นก็คือเต้านมนะครับดูสุขภาพ แต่การคัดออกนี่เราต้องรอดูจนกว่าเขาจะ ถึงมีลูกได้ลูกเลยนะครับ ก็อาจจะเสี่ยงหน่อยนะครับกับการ เลี้ยงแม่พันธุ์นะครับแต่ก็ สามารถให้ เขาเรียกว่าให้ ผลระยะยาวนะครับการเลี้ยงแม่พันธุ์มันอาจจะต้นทุน ต้นทุนไม่สูงนะครับอย่างหมูขุนแต่ว่า มันก็ต้นทุนต่ำๆแต่ใช้เวลาระยะเวลาอยู่กับเรานานเมื่อเรามีการสะดุดหรือผิดพลาดไปนะครับเราก็อาจจะเสียต้นทุนนะครับแล้วก็ลด ผลกำไรลงมานะครับ ให้พิจารณาดีๆนะครับในการคัดเลือกแม่พันธุ์นะครับแล้วก็คัดง่ายๆนะครับปัจจัยหลักอย่างที่ผมว่านะครับอย่างน้อยๆนะครับต้องคัดเต้านมก่อนนะครับ เต้านมอย่างน้อยๆต้องสิบสี่เต้าขึ้นนะครับสิบห้า สิบหกถือว่าเป็นกำไรนะครับ อ่านะครับอ่านะครับเกร็ดความรู้นะครับก็มาสนทนากันเรื่องหมูหมูวันนี้นะครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ทั้งสองช่องทางนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้แจ้งเตือนข่าวสารนะครับสาระดีๆมาพูดสนทนากันเรื่องหมูหมูนะครับ อ่านะครับก็ฝากทิ้งท้ายอีกสักนิดนะครับสำหรับลูกสุกรนะครับสองสายนะครับเพื่อคัดพิเศษเป็นแม่พันธุ์ทดแทนในอนาคตนะครับ อ่ารุ่นนี้นะครับจะอายุห้าสิบวันเมื่อ ตอนสามสิบมิถุนายนนะครับจะครบห้าสิบวันนะครับตัวนี้ได้วัคซีนไปสี่ตัวนะครับเพิร์ทไมโครพลาสมา อหิวาและพิษสุนัขบ้าเทียม มีทั้งหมดจำนวนห้าตัวตอนนี้จองไปแล้วสามนะครับเหลือแค่สองนะครับ สองไม่ใช่ว่าเหลือเหลือนะครับแต่เป็นตัวที่คัดมาพิเศษทุกตัวแล้วนะครับ สวยงามทุกตัวนะครับสุขภาพดีแข็งแรงกินอาหารเม็ดเก่งนะครับ ตัวนี้ได้รับยาวิตามินนะครับครบนะครับแล้วก็จะถ่ายพยาธิให้ก่อนส่งถึงมือลูกค้านะครับ ตัวนี้นะครับสั่งจองได้นะครับสอบถามรายละเอียดได้นะครับใต้คลิปนะครับหรือโทรเข้ามาได้ที่เบอร์โทรที่ผม ทิ้งไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับทั้ง สองสาม ช่องทางที่ผมทิ้งไว้นะครับอ่าตอนนี้นะครับจัดจำหน่ายในตัวละ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับบอกเลยว่าราคานี้คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ อ่าแม่เขาเป็นแลนเลดนะครับพ่อเขาเป็นลัสไว้นะครับเลือดร้อยทั้งคู่นะครับลูกออกมาเป็นสองสายนะครับไม่มีสายเทียมไม่มีสายเจ็ดสิบห้าครับห้าสิบ ห้าสิบชัวร์แน่นอนนะครับ อ่านะครับ วันนี้นะครับก็สนทนากันเรื่องหมูหมูนะครับ ก็ทิ้งดูความสวยงามของลูกสุกรสองสายกันนะครับ อ่าฝากไว้เพียงแค่นี้ครับพบกันโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ